สวัสดีครับวันนี้ 3:46 น.นะครับของวันอังคารที่ 7 เมษายน 2563 นะครับคุณพลอยสายสวัสดีครับคุณมนชยาสวัสดีครับนะทักทายกันเนาะนะครับ ผมเป็นยังไงบ้างผมทายผิดหรือเปล่า <laughs> ถ้าทายผิดก็บอกว่าผิดเด้อมันเป็นเรื่องธรรมดาปกตินะครับ นะครับ นะ10 คนก็ทายผิดก็3 คนอะไรอย่างเงี้ย2 หรือ 3 คนนะจริงๆแล้วสถิติจะทายถูกเยอะกว่าอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นนะครับ ยินดีด้วยนะคุณมนชยานะครับยินดีด้วยครับคุณมนชยาอยากได้ลูกผู้ชายหรืออยากลูกผู้หญิงอะ ประมาณนี้นะครับ ยินดีด้วยนะครับนะครับ นะครับ นะครับยังไงก็พิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิต อ๋อ ผมบอกหญิงก็ได้ชายก็ได้เนาะแต่ว่าผมทางเน้นหนักไปทางผู้หญิงใช่ไหมประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นนะครับ แต่ผมมองมีความรู้สึกว่าลูกเหมือนจะมีบุญนะครับว่าลูกถือว่าดีอะไรอย่างเงี้ยครับประมาณนั้นนะคุณมนชยาเนาะนะครับ ก็ยินดีด้วยนะครับอย่าลืมนะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตรใส่มาให้ชัดเจนเด้อล่ะนะครับ นะครับนะครับ ถามชัดเจนได้คำตอบที่ชัดเจนนะคะนะคะนะครับนะครับ ก็ผมมองดูนะผมจับ พื้นฐานของตัวไพ่เนี่ยผมบอกตรงๆเลยว่าลูกเนี่ยเป็นลูกมีบุญนะเดี๋ยวผมจับดูไพ่นะเนี่ย ไพ่ขึ้น The World นะฮะ พอไพ่ขึ้น The World เนี่ยผมบอกคุณมนชยาได้ลูกที่บุตรที่หนึ่งบุตรอาจจะได้เป็น บุตรอาจจะข้อเสียมันมีทั้งข้อดีข้อเสียนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียบุตรขึ้น The World โดยส่วนใหญ่แล้วบุตรถ้าไม่ใช่เป็นบุคคลตำแหน่งสูงก็ต้องเป็นคนที่เดินทางต่างประเทศบ่อยหรืออาจมีโอกาสไปต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยหรือเป็นคนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยไพ่ขึ้น The World ว่าผู้มีความเจริญสูงยกเว้นแต่เกี่ยวพันกับศาสนาอะไรเงี้ยฮะคุณมนชยานะครับไพ่มันถึงขึ้นว่า The World นะครับ นะครับ นะครับประมาณนั้นนะครับ นะที่ผมรู้นะ นางเอก MV นะ นางเอกใช่ไหม สงสัยต่ายไปทำจมูกมา สวยขึ้นมาก แต่ชอบนางเอก MV คนนี้ จ้าพลอยใสจ้าพลอยใสที่น่ารักนะจัดเลยครับพลอยใสนะครับกดแชร์ให้ด้วยเนาะเข้ามาแล้วกดแชร์กันนะครับนะครับ นะครับ เป็นพระรองไม่ใช่เหรอ นะครับ มาเรามาเริ่มต้นกันนะครับท่านใดอยากช่วยค่าอาหารน้องหมาน้องแมวก็ยินดีเหมือนเดิมปกตินะครับ ดูจนจบเป็นอย่างไรบ้างดูจบหรือยัง นะครับอ่ะมาต่อนะครับตรงนี้นะครับ ทางนิยมดวงสวัสดีครับคุณลุงครับวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีไม่ให้ผมเลยครับคุณลุงครับคุณลุงกดแชร์ไปก่อนนะครับแล้วก็พิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับ ถ้าเราอยากได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับเราลองใช้ นะครับลองใช้ skill หรือ ลองนึกสภาพความเป็นจริงนะครับว่าเวลาเราเช็คดวงแต่ละครั้งเนี่ยเราควรจะใช้วันเดือนปีเกิดลัคนาราศี จะถามแบบ คุณภาพ ห <laughs> รือจะถามแบบ อย่างเงี้ยฮะ ถ้าถามอย่างนี้ผมก็ตอบได้นะคุณลุงเนาะอ่ะผมไม่บังคับแล้วกันถ้าถามเอางี้ผมก็ตอบตามนี้แล้วกันเนาะแต่ไม่ได้คุณภาพอะไรดีขึ้นมาเลยสามียังรักเราอยู่ไหมครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้สามีมีสองทางสองใจนะครับมาเช็คดวงส่วนตัวนะสามีรักเราส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งเยอะๆไปรักกับผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับคุณรักเธอคืออะไรนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกว่ารักเธอคืออะไรนะครับรักคืออะไรนะครับ จีนนะครับแฟนคิดยังไงกับเราครับเรื่องไหนครับเรื่องไหนครับตอนนี้นะครับพลาสติกกำลังตัดสินใจกับบางสิ่งบางอย่างอยู่ครับนะกำลังตัดสินใจกับบางสิ่งบางอย่างอยู่กดไลค์กดแชร์ไปนะครับนะเช็คดวงส่วนตัวผมนะครับใจกว้างๆนิดนึงนะครับทางนิยมดวงนะครับทางนิยมดวงช่วยปรับตัวเองเป็นสาธารณะแล้วกดแชร์ให้ด้วยนะครับปรับ นะครับปรับไปสาธารณะแล้วก็กดแชร์ไปด้วยนะครับนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เนาะนะครับ นะครับ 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 ลูกดวงทางเพจหมอภัทรยิปซีโคราชนะครับพิมพ์คำว่าคำถามที่หนึ่งก็คือ1ยิปซีคือชีวิตตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนเนาะครับนะครับนะครับวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนเนาะครับนะครับนะครับท่านใดนะอยากเช็คดวงส่วนตัวแบบสุดยอดแห่งความแม่นยำนะท่านมีงบประมาณจำกัดไม่ต้องไปเสีย599ในเพจผมก็ได้นะไม่ต้องไปเสีย999ในเพจผมก็ได้เพียงแต่ท่านไป Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel นะ Subscribe สั่นกระดิ่งช่อง YouTube Channel แล้วท่านก็กดติดตาม Subscribe สั่นกระดิ่งช่องนี้แล้วท่าน capture ภาพไปวางไว้ที่เพจผมนะครับตรงที่ปักหมุดไว้ตรงไหนก็ได้ที่ปักหมุดไว้นะครับท่านไปวางไว้ใต้คอมเมนต์ที่ปักหมุดไว้นะครับแล้วมาเช็คดวงการกุศลกับผมในช่วงโควิด -19 นะครับท่านจะได้คำตอบที่แม่นยำสุดปังนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้ นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับ นะฮะนะฮะนะครับ นะครับนะครับนะครับรายละเอียดมีนะครับนะถามชัดเจนได้คำตอบที่ชัดเจนนะครับนะครับนะครับนั่นคือบอกไว้นะครับเอาต่อมาพลอยใสนะครับ19 ปีพลอยใสนะครับชื่อเพาะนะครับพลอยใสพลอยใสอายุ19 ปีวันเดือนปีเกิดนะครับ วันจันทร์ ราศีกรกฎปีมะเสงนะครับราศีกรกฎปีมะเสงถามมาชัดเจนมากวันเดือนปีเกิดนะครับ44นะครับช่วงนี้นะครับเดือน8นะครับกรกฎเดือน8นะครับเกิดวันจันทร์ที่6นะครับช่วงนี้นะครับการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างช่วงกระหลินหุ้ยนะครับการเงินนะช่วงนี้ จะเป็นลักษณะหมาแพนดี้หมีแพนด้านะครับก็คือการเงินค่อนข้างที่จะ เขาเรียกอะไรฝืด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 นะครับประมาณนี้นะครับฉะนั้นต้อง save ไว้นะฮะ save ค่าใช้จ่ายพอนะครับ นะครับ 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 save ค่าใช้จ่ายไว้นะครับ ไป คอมเมนต์แท็กหน่อย มันคือภาพตัดต่อไม่ได้จับมือ ไปคอมเมนต์แท็กที่ไลฟ์สดหน่อย อ่ะมาต่อนะครับมาต่อนะครับนะครับนะครับ ครับผมครับขอบคุณนะครับที่พิมพ์คำว่า24คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตรใส่ไม้ชัดเจนถามว่าจะกลับมาไหมอาจจะมาแบบวิบวับวิบวับครับผมครับเพราะว่ากำลังหลงแบบหลง ฝ่ายหนึ่งประมาณนั้นนะครับนะ24คือชีวิตแชร์แล้วคุณแต้นะครับอายุ20ปีวันศุกร์นะครับกดแชร์ให้ด้วยนะครับทางนิยมดวงขานิยมดวงคะแชร์ให้ด้วยนะครับ แชร์สร้างกุศลนะคะเพราะคนอื่นเขาจะได้มาดูดวงแบบไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายตรงนี้นะครับนะส่วนท่านใดอยากร่วมบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวก็ยินดีนะครับค่าอินเทอร์เน็ตจะได้เจอกันบ่อยๆนะครับทายแม่นยำต้องหมอภัทรนะครับแชร์แล้วนะคะอายุ20ปีนะครับวันศุกร์ที่31 03ใส่43ราศีมีนกรกฎปีมะโรงไพ่จากเดือนอะไรล่ะคะ อันนี้ตอบยากครับเดี๋ยวตั้งคำถามมาอยากรู้เรื่องอะไรถามเลยนะครับนะฮะอยากรู้เรื่องอะไรถามเลยดีกว่านะครับแชร์แล้วนะคะ24คือชีวิตดาววันอังคารที่1กันยายน2519นะครับ43ราศีกันปีมะโรงคืนนี้จะถูกหวยหุ้นรัสเซียไหมคะอยากถูกหวยไหมครับอยากถูกหวยไหมอยากถูกหวยไหมครับตอนนี้นะครับอยากถูกหวยต้องสร้างบุญสร้างบารมีเยอะๆนะครับบริจาคโรงพยาบาลเยอะๆเลยนะครับโรงพยาบาลที่ไทยนะโรงพยาบาลที่ไทยนะบริจาคโรงพยาบาลละ 3-4 พันเนาะนะถูกหวยหุ้นถูกหวยเยอรมันแน่ๆนะครับประมาณนั้นนะครับนะครับ <laughs> แต่ไม่ใช่คืนนี้นะ นะครับไพ่ขึ้น2ดาบไง2ดาบคือพยายามเบรกอย่าไปเล่นอะไรที่มันเสียเงินเสียทองอะไรเยอะแยะนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับการพนันขันต่อนะครับมันไม่ทำให้ชีวิตคนเราเจริญรุ่งเรืองนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เล่นก็เล่นแต่เบาๆนะครับ มานี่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 เมียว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 สวัสดีครับสวัสดีครับ เอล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  นี่ครับ อ่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่เขานั่นมากับผมนะครับ มันเรื่องจริงหรือเรื่องโกหก <laughs> มาต่อนะครับ มาต่อครับมาต่อนะครับ ตอนแรกคิดว่าเรื่องโกหกถึงขนาดไปเบิกตังค์ ถ้าเรื่องโกหกคงไม่ยาวขนาดนี้ <laughs> อย่าเกากระเป๋าสิเหมียวเหมียวเกากระเป๋าทำไม ครับกดแชร์ไปจ้ากดแชร์ไปจ้านะครับขอบคุณมากนะครับที่แชร์ให้นะครับหลังไมค์เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับหน้าไมค์เพียบเลยนะครับแล้วกดแชร์ไปนะครับหลังไมค์ค่อยว่ากันนะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิต นะครับตามด้วยชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนนะครับ ใส่วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีใส่ชัดเจนได้คำตอบที่ชัดเจนเนาะนะครับนะแชร์และยิปซีคือชีวิตคุณ X นะครับ1คำถาม1แชร์นะครับอายุ37ปีพื้นที่ขายของเดือนนี้จะได้หรือเดือนหน้าเอ้าเขายังมีใครที่ขายของด้วยเหรอเห็นว่าเขาจะปิดเคอร์ฟิวอยู่เนี่ย พื้นที่ขายของที่ไหนล่ะครับ คุณพอสซี่เพลินเขายังมีที่ขายของให้เรียกเหรอครับเพราะว่าผมเห็นเขามีโครงการเคอร์ฟิวกันแนวโน้มจะมีโอกาสเคอร์ฟิวเพิ่มขึ้นนะฮะอะไรอย่างเงี้ย ขายของขายอะไรที่ไหนครับเดี๋ยวใส่รายละเอียดมาชัดเจนนะมันบอกแค่ว่าแนวโน้มในอนาคตข้างหน้าจะได้พื้นที่ที่ดีๆนะแต่ว่าช่วงนี้ผมแปลกเหมือนกันนะ มันเหมือนกับว่ามีแนวโน้มว่าจะเคอร์ฟิวเพิ่มนะครับนะ นิวสามีคิดยังไงกับเราครับวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ไม่เห็นใส่มาเลยนะครับนะ24คือจะได้กลับมาคบกับแฟนเก่าชื่อเจมไหมวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ไม่เห็นใส่มาให้ชัดเจนเลยนะครับนะครับ24คือชีวิตนะคนเก่าที่คุยไปเขาจะทักมาใหม่นะครับคนเก่าที่คุยไปเขาจะทักมาใหม่นะครับ หาผัวใหม่โลดนะครับสั้นๆเนาะง่ายๆนะหาคนใหม่นะประมาณนั้นนะครับพลอยใส่มุ้งมิ้งนะ24คือชีวิตนะครับมุกนะครับ31นะครับวันเสาร์ที่6สิงหาคม2531ปีมะโรงอยากถามว่าอาจารย์ว่าหนูทำเรื่องกู้ธนาคารจะผ่านไหมคะขอบคุณค่ะนะครับ เมจิกเชียนนะมันยังไงก็ต้องเดี๋ยวมันก็มีช่องทางให้ผ่านนั่นแหละนะครับแต่เราก็ต้องมีหลักทรัพย์ถ้าไม่มีหลักทรัพย์หรือเราก็ต้องมีบางสิ่งบางอย่างปาก มีปากพูดจาให้เป็นหาจังหวะหาอะไรดีๆนะครับผมว่ามันจะมีช่องทางในการกู้หรือมีช่องทางบางสิ่งบางอย่างให้เราได้สมหวังที่ปรารถนากดแชร์ไปนะครับกดแชร์ไปนะครับนะครับนะครับ กดไลค์กดแชร์ไปนะจ๊ะนะฮะ นะครับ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 มีนิยมดวงนะครับวันนี้นะครับไลฟ์ที่นิยมดวงแล้วก็ไลฟ์ที่เพจหมอภัทรยิปซีโคราชด้วยนะคะนะครับ อนุญาตให้นิยมดวงขอบคุณค่าขอบคุณขาได้นะครับ นะครับ นะครับอนุญาตให้นิยมดวงขอบคุณค่าขอบคุณขาได้นะครับนะครับเพราะว่า คนไทยด้วยกันเนาะคำขอบคุณก็ชื่นใจแล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับ <laughs> ทรายนะครับพิมพ์คำว่า24คือชีวิตให้ด้วยนะลูกทรายนะครับภายใน2เดือนนี้จะมีเงินซื้อของที่อยากไหมช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีนะครับถามว่าภายใน2เดือนจะได้ซื้อของที่อยากไหมอันนี้ไม่ได้ตอบว่าชัวร์ไม่ชัวร์แต่บอกว่าเรามีความพยายามเราจะอาจจะได้ของสิ่งที่เราอยากได้นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะ8ไม้แต่8ไม้มันก็มีความพยายามจากตัวเราเองด้วยนะมีแรงผลักดันจากตัวเราเองด้วยนะครับนะนั่นคือสิ่งที่บอกไปนะครับ นะครับสวัสดีค่ะทุกคนนะครับสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะสวัสดีอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนนะครับเนาะนะครับ นะครับ วันศุกร์ปีแม่คนที่คบอยู่จะสมหวังไหมคนที่คบอยู่จะสมหวังไหมปี22นะคนที่คบอยู่เขามีผู้หญิงอีกคนหนึ่งนะครับอันนี้เขาเรียกว่าความสมหวังไหมผมไม่รู้ว่าคนไหนเป็นคนแรกคนไหนเป็นคนที่2อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เขาเรียกว่าสมหวังไหมล่ะอ่ะเราไปคิดดูนะครับพลอยใสนะครับผมตอบแล้วนะครับคุณปียนุชนะครับนะวันเดือนปีเกิด 27/44 ปีมะเสงคนที่โจเขาจะรับผิดชอบในสิ่งที่ทำไหมเดือดซีอุด ลองพูดคุยดูนะผมไม่รู้ว่าสิ่งที่ชอบคืออะไรถ้าพูดคุยไม่ได้ลองหาผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอำนาจบารมีไปพูดคุยดูนะเขาอาจจะมีส่วนที่รับผิดชอบอยู่บ้างนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับนะพลอยใสมุ้งมิ้งนะครับนะครับนะนะครับร่วมด้วยช่วยกันนะครับบริจาคค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะจ๊ะคุณลูกดวงที่น่ารักจ๋านะครับเช็คดวงกับหมอภัทรแม่นยำสุดปังอยู่แล้วนะคะนะครับนะครับ นะเช็คดวงกับหมอภัทรนะครับ นะครับแม่นยำสุดปังอยู่แล้วนะครับนะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับนะครับ นะครับ นะครับกดไลค์กดแชร์นะครับนะคำถามที่2ก็พิมพ์เลข2นะแชร์ไป2ครั้ง2 24คือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์มาให้ชัดเจนนะครับนะครับ นะครับนะครับ หลังไมค์เลื่อนคิวไปก่อนนะไอแอดมินจ๋าหลังไมค์เลื่อนคิวไปก่อนนะช่วงนี้หลังไมค์มาเพียบเลยนะครับนะอยากดูดวงการกุศลก่อนนะครับตอนนี้ขออนุญาตดูดวงการกุศลก่อนเนาะนะครับนะครับนะครับ นะครับ นะครับรักหน้าไมค์ก่อนรักหน้าไมค์ก่อนนะครับขอหน้าไมค์ก่อนนะครับเนาะ นะปักหมุดไว้นะครับธรรมนัสธรรมวรันกรนะครับนะครับนะเผื่อท่านใดอยากจะช่วยค่าอินเทอร์เน็ตค่าอาหารน้องหมาน้องแมวได้นะครับนะครับนะครับ นะครับอ่ะต่อไปนะครับต่อไปนะครับต่อไปนะครับถึงไหนแล้วเนี่ยถึงไหนละใช้หลายเครื่องเกินไป แม่ตูนน้องสตางค์ว่าไงครับแม่ตูนน้องสตางค์นะครับ24คือชีวิตชื่อเล่นชื่อตูนนะครับอายุ28ปีวันพฤหัสที่11เมษายนวันพฤหัสที่11เมษายนนะครับนะครับ ปีเมษาราศีมีนนะฮะสามีเขาหนูจะกลับมาในช่วงไหนเขามีคนอื่นไหมคะอันนี้เช็คดวงส่วนตัวนะครับไม่ตอบหน้าใหม่นะครับว่าถามสามีมีคนอื่นไหมนะคำถามละ39คำถามแบบหลายเป็นคำถามละ99 บาทนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะไม่สามารถตอบได้นะครับหน้าใหม่นะครับต้องขออภัยจริงๆนะในกรณีที่ถามว่าสามีมีคนอื่นไหมสามีนอกใจไหมนะครับต้องขออภัยนะเปลี่ยนคำถามใหม่ได้เลยนะครับดูดวงตรงนี้ ไม่เสียค่าใช้จ่ายแต่ไม่ใช้คำถามสามีนอกใจไหมสามีคนมีคนอื่นไหมหน้าใหม่จะไม่ตอบนะครับเพราะว่าผิดศีลธรรมนะครับสิ่งที่ผมตอบได้คือว่าบุตรที่คนที่ท้องอยู่เนี่ยบุตรเนี่ย เป็นหญิงเป็นชายอะไรอย่างเงี้ยผมตอบได้หมออื่นไม่ตอบแต่ผมตอบข้อนี้นะบุตรเป็นหญิงหรือเป็นชายผมตอบได้หรือมีโอกาสท้องไหมอะไรเงี้ยหมออื่นไม่ตอบแต่ผมตอบนะนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะแต่ไอสิ่งที่ สร้างความแตกร้าวสร้างความร้าวฉานผมจะไม่ตอบหน้าใหม่เพราะมันเป็นอะไรรู้ไหมฮะมันเป็นสิ่งที่ผิดศีลธรรมมากนะบางทีหมอมันดูผิดได้สามีเรารักเราอันหน้าไมค์ไม่เหมือนหลังไมค์ไงหลังไมค์นี่มันขยายความได้หน้าไมค์นี่มันขยายความไม่ได้มันมีโอกาสที่จะสร้างความแตก เขาเรียกอะไรล่ะผิดศีลธรรมอะนะครับแต่หลังไมค์เนี่ยเราวิเคราะห์จากดวงชะตาตึ๊ดๆบวกลบคูณหารเราละโอ้นะหน้าไมค์วิเคราะห์ไม่ได้เหรอมันไม่มีเวลาขนาดนั้นไม่มีเวลาขนาดนั้นนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะฮะ นะครับพิมพ์คำว่ายิปซีคือชีวิตแชร์แล้วชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีมาดีกว่านะแล้วก็1คำถาม1แชร์คำถามที่2ก็แชร์ไป2แชร์ก็ยิปซีคือชีวิตชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้เชนนะครับถามได้ถึง3คำถามนะคำถามละ1คำถามคำถาม1 1แชร์คำถามที่2 2แชร์คำถามที่3 3แชร์นะครับแชร์ Facebook ตัวเองนะครับแชร์ไป Facebook ตัวเองมันจะไม่ถูกสแปมนะมันจะไม่ถูกสแปมนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะน้องแอนนะครับไม่ให้วันเดือนปีเกิดลัคนาราศีมานะครับคนรักที่เลิกกันไปเขาจะกลับมาไหมเขามีเป้าหมายใหม่เขาอาจจะวนเวียนอยู่กับเราบ้างนะบางแบบวิบวับวิบวับนะครับแต่รู้ว่าต่อไปในอนาคตเขามีเป้าหมายใหม่นะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับนะครับนะครับ นะครับกดหัวใจรัวๆครับกดหัวใจรัวๆนะครับนะครับ ต่อไปนะครับต่อไปนะครับจะได้งานอีกตอนไหนครับไม่ทราบครับผมครับไม่ทราบครับก็คงจะเป็นตอนที่โควิด -19 มันทุเลาลงแต่มีโอกาสได้งานอยู่แล้วนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับมีโอกาสได้งานอยู่แล้วนะครับนะครับ นะครับ24คือชีวิตน้องตาลนะครับวันเสาร์ที่27 1044นะครับนะ คุณที่เจอนะครับผมตอบไปแล้วนะครับผมตอบไปแล้วคำถามที่2ถามได้ไหมถามได้นะครับแต่ว่าต้องแชร์ไป2แชร์ปรับเฟซบุ๊กตัวเองสาธารณะแชร์ไป2แชร์แล้วก็พิมพ์คำว่า24คือชีวิตตามที่ชื่อเล่นวันเดือนปีเกิดลัคนาราศีปีนักษัตริย์ใส่มาให้ชัดเจนเนาะอย่างนั้นนะง่ายนะคะนะครับนะฮะ น้ำหกใส่มินิ iPad ทำไมผมจะกินน้ำได้ มาสอนการกินน้ำ มีคลิปหนึ่งจะให้ดู มันไม่โป๊แต่ว่ามันเป็นเรื่องจริงหนูจะดูไหม เป็นคลิป โคตรฮา แต่คำพูดจะแบบทะลึ่งหน่อย นะครับโอเคใครทักมาหลังใหม่นะครับทักมาหลังใหม่นะครับทักมาหลังใหม่นะครับ นะครับ มาต่อนะครับมาต่อนะน้องพลอยใสมุ้งมิ้งชื่อเพราะมากเลยพลอยใสมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งนะครับ แชร์แล้วนะคะ24คือชีวิตค่ะนะครับคุณนัทนะครับ2ธันวา37นะครับวันศุกร์ปีจอเพิ่งเลิกกับแฟนไปจะเลิกกันขาดไหมไพ่ขึ้นดีวิวน่ะหมอพัดว่าอาจจะมีปัญหาต้องเคลียร์กันหลายระยะนะแต่มันเป็นไปด้วยไม่มีความสุขอ่ะ คือมันเป็นความรักที่ไม่มีความสุขจะเข้ามาวุ่นวายทำให้เราเจ็บปวดร้าวราวเจ็บกระดองใจทำให้เราเสียหายฉะนั้นถ้ารักใครก็รักไปเถอะแต่ว่าถ้าไม่ไหวก็ต้องรีบหนีห่างเลยนะเพราะไพ่ขึ้นดีวิวมันจะคลาคาซังมากๆนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้นะครับน้องมาริสานะครับนะครับนะชื่อเหมือนหลานสาวเลยนะครับนะครับ นะครับนะครับเอาโอเคนะครับ นะครับ นะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะครับนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับนะครับ อ่ะมาต่อนะครับมาต่อเนาะนะครับมาต่อนะครับ24คือชื่อคุณหมีนะครับคุณหมีราศีกัน440921นะครับความรักจะเป็นอย่างไรบ้างครับสถานะคนคุยเหรอแค่คนคุยเหรอนะครับให้ขึ้นรีวิวนะครับผมยังมองเห็น ความสวยงามอยู่แต่ไพ่ขึ้น The Empress เนี่ยเป็นไพ่ว่าความสวยงามเรามีโอกาสได้ความรักที่ดีแต่พอมาบวกลบคูณหารกับ ในเรื่องของ วันเดือนปีเกิดแล้ว ยังอยู่เข้าขีด คือคบกันได้ดูกันได้ดูใจกันไปก่อนดีกว่าเพราะว่ามันยังมีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตหรือเรามีความโชคดีเข้ามาก็จริงอยู่แต่มันมีกลิ่นไอเป็นราหูอยู่นะฉะนั้นก็ต้องระวังด้วยเอาดูกันไปก่อนอะให้อนุญาตให้คบกันไปก่อนถ้าตามดวงชะตานะแต่ให้ดูก่อนว่าอย่าไปเผลอตัวเผลอใจอะไรไปทุ่มเทมากนะครับนั่นคือสิ่งที่บอกไว้เนาะนะครับครับกดแชร์ไปด้วยนะครับนะกดแชร์ไปด้วยกันครับนะกดแชร์ออกไปเนาะนะครับ นะครับ นะครับกดแชร์ไปเนาะนะครับ นะครับเอาโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตลง section แรกก่อนนะครับ